สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะนำตำรวจกับแก๊งยากุซ่ามา VS กันนะคะ ก็เราก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าถ้าตำรวจกับแก๊งยากุซ่ามาต่อสู้กันเนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะนะคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะทุกคน อันดับแรกต้องไปที่สถานีตำรวจก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคนคือทุกคนจะเห็นว่าที่สถานีตำรวจนะคะ จะมีตำรวจอยู่แค่สองคนเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้คาถาแยกร่างนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาใช้คาถาแยกร่างกันเลยนะคะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็นำตำรวจมาได้ครบ ยี่สิบ คนแล้วนะคะ ทุกคน แต่ละคนหน้าตาก็จะน่ากลัวมากๆเลยนะคะ ทุกคน หน้าตาน่ากลัวมากค่ะทุกคนคือตาเหลือกตาขาวเลยอะแล้วก็ตำรวจผู้หญิงนะคะ ก็จะหลับตากันเป็นแถวเลยนะคะ ทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราว้าไปที่แก๊งยากุซ่ากันเลยดีกว่านะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการเรียกตำรวจมาเลยนะคะ ทุกคนมาให้หมดเลยนะคะ นี่นะเดี๋ยวมาทำการเรียกกันเลยดีกว่านะคะ ทุกคน ก็เราจะให้ตำรวจเยอะกว่านะคะ ทุกคนเพราะว่าเราคิดว่าแบบแก๊งยากุซ่ามันได้เปรียบอะนะทุกคนก็เลยให้ตำรวจเยอะกว่านะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ค่ะทุกคนก็จะรู้ดีนะคะ ว่าแก๊งยากุซ่าถ้าเราไปใกล้มันมันก็จะต่อยเรานะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเรียกมันมากันนะคะ ทุกคน นี่เลยเดี๋ยวเราจะบินเข้าไปเรียกมันเลยนะคะ ทุกคนก็จะประมาณแบบแค่นิดเดียวพอนะคะ ไม่ต้องหมดนะทุกคนเพราะเราคิดว่าแบบแค่นี้แก๊งยากุซ่าก็ได้เปรียบแล้วนะคะ ทุกคน นี่มันก็มาแล้วนะคะ ทุกคน ก็ออกมากันเลยนะคะ อ่ะออกมาเลยนะคะ นี่มันออกมาแล้วค่ะทุกคนประมาณนี้เลย พอได้อย่างนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการเอาตัวเรานะคะ ให้แก๊งยากุซ่าต่อยนะคะ พอแก๊งยากุซ่าต่อยเสร็จเนี่ยตำรวจมันก็ต้องมาทำร้ายแก๊งยากุซ่าแน่นอนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะคะ ทุกคน มาค่ะทุกคนนี่นะคะ มันก็ต่อยเราแล้วค่ะทุกคน นี่ตำรวจมาแล้วค่ะทุกคนโอ้โห ทุกคนโอ้โหซัดกันนัวเลยค่ะทุกคนกันนะ นี่มา มาดูกันค่ะทุกคน นี่ก็คือเหตุการณ์ชุลมุนนะคะ ที่ตำรวจต่อสู้กับแก๊งยากุซ่านะคะ ทุกคนจะสังเกตได้ว่ามันยังมีแก๊งยากุซ่าที่ตามเราอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะ ให้มันมาตรงนี้นะคะ ทุกคน เราคิดว่าตอนนี้ตำรวจก็น่าจะ เอ่อ น่าจะตายกันแล้วนะคะ ทุกคน แป๊บนึงนะ นี่ค่ะทุกคน ทุกคนจะเห็นได้ว่าจะมีตำรวจบางคนนะคะ ที่กำลังชักกระตุกอยู่นะคะ ทุกคน ตลกกันทุกคน นี่ค่ะทุกคนเขาเป็นอะไรเนี่ย เนี่ยเขาเป็นอะไรอะสองคนเนี้ยนะ เอาเอาเอาแป๊บนึงนะทุกคน เนี่ยเขาเป็นอะไรอะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศการต่อสู้นะคะตำรวจยิงตำรวจนะจ๊ะล่าสุดนะคะ เออตลกดีเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ค่ะทุกคนผู้ชนะในครั้งนี้นะคะ ก็คือแก๊งยากุซ่านั่นเองค่ะทุกคน เย้นี่เลยนะคะ ผู้ชนะจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือเราค่ะทุกคน